สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านครับ www.เราชนะ.com กลุ่มที่ 3 เตรียมตัว เช็คสิทธิ์เราชนะวันจันทร์ที่ 8 กุมภาพันธ์ 2564 วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปตั้งแต่ 6 โมงเช้า พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่อง YouTube HR Channel ช่องที่ให้ข่าวสารความรู้สาระดีๆที่เป็นประโยชน์ ทันต่อสถานการณ์ปัจจุบัน ผู้เข้าข่ายกลุ่มที่ 3 กลุ่มที่ไม่มีบัตรคนจน ได้รับเงินเราชนะอัตโนมัติ และกลุ่มที่ไม่มีข้อมูลแอปเป๋าตัง ได้สิทธิ์คนละครึ่ง เราเที่ยวด้วยกัน ที่เปิดให้เช็คสิทธิ์เมื่อวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2564 ที่ผ่านมา และสำหรับกลุ่มที่ 3 กลุ่มนี้ให้เตรียมตัว เช็คสิทธิ์เราชนะผ่าน www.เราชนะ.com ได้ในวันจันทร์วันพรุ่งนี้ 8 กุมภาพันธ์ 2564 โดยกลุ่มนี้คือกลุ่มที่ต้องลงทะเบียนใหม่ ซึ่งได้เริ่มลงทะเบียนไปแล้วตั้งแต่วันที่ 29 มกราคม 2564 ที่ผ่านมา สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมมารับชมต่อกันได้ภายในคลิปกันได้เลยนะครับ ก่อนรับชมรายละเอียดเพิ่มเติม เพื่อเป็นกำลังใจในการสรรหาข่าวสาร และจัดทำคลิปในครั้งต่อๆไปอย่างไรนะครับ ช่วยกดติดตามตัวอักษรสีแดงมุมขวาล่างให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการติดตามรับชม มารับชมรายละเอียดเพิ่มเติมกันต่อได้เลยนะครับ สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมวันพรุ่งนี้แล้วนะครับสำหรับการเช็คสิทธิ์เราชนะผ่าน www.เราชนะ.com ของผู้ที่เข้าข่ายกลุ่มที่ 3 คือกลุ่มที่ไม่เคยมีข้อมูลในระบบของรัฐใดๆทั้งสิ้น ไม่เคยลงทะเบียนคนละครึ่งเราเที่ยวด้วยกัน ไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน ซึ่งเป็นกลุ่มที่ต้องลงทะเบียนเราชนะ หลังจากให้ลงทะเบียนสำเร็จแล้วระบบจะเปิดให้ตรวจสอบสิทธิ์ในวันจันทร์ที่ 8 กุมภาพันธ์ 2564 คือวันพรุ่งนี้เป็นวันแรกตั้งแต่ 6 โมงเช้าเป็นต้นไป สำหรับการตรวจสอบสิทธิ์ ของกลุ่มที่ 3 คาดว่าวิธีการน่าจะคล้ายๆกับการตรวจสอบสิทธิ์ของกลุ่มที่ 2 ที่เพิ่งจะเปิดให้เช็คสิทธิ์เราชนะไปเมื่อวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2564 ที่ผ่านมา ซึ่งขั้นตอนที่ 1 นะครับ ต้องเข้าไปที่เว็บไซต์ www.เราชนะ.com ขั้นตอนที่ 2 เลือกเมนูตรวจสอบสถานะผู้รับสิทธิ์ ขั้นตอนที่ 3 กรอกข้อมูล เพื่อเช็คสิทธิ์เราชนะ กรอกหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน ชื่อและนามสกุลภาษาไทย สำหรับผู้ที่ไม่มีชื่อกลางไม่ต้อง กรอกชื่อกลาง วันเดือนปีเกิด ข้อมูลตามบัตรประจำตัวประชาชน และขั้นตอนที่ 4 ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ คลิกไปที่ตรวจสอบสถานะ หากผ่านสิทธิ์ได้รับสิทธิ์ จากนั้นก็รออีกไม่กี่วัน เพื่อที่จะกดยืนยันสิทธิ์ในแอปเป๋าตังในวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2564 โดยมีวิธีและขั้นตอนดังต่อไปนี้ ให้เข้าไปเปิดแอปเป๋าตังขึ้นมาพร้อมใส่รหัสพิน 6 หลัก กดไปที่ G-Wallet จะเห็นแถบเมนูเราชนะ และให้กดไปที่คำว่าใช้สิทธิ์ ที่ปรากฏอยู่ปุ่มสีน้ำเงิน ถัดมานะครับ เป็นรายละเอียดข้อตกลงและเงื่อนไข ให้ตกลงกดคลิกในช่องสี่เหลี่ยม เล็กๆ หน้าข้อความยอมรับเงื่อนไขการใช้บริการ จากนั้นนะครับให้ระบุจังหวัดที่ท่านพักอาศัยอยู่ จากนั้นกดยืนยันจังหวัดที่ท่านพักอาศัยในปัจจุบัน พอระบบประมวลผลเสร็จ ก็จะมาที่หน้าการใช้งานสิทธิ์เราชนะ จะเห็นยอดเงินจำนวน 2,000 บาท อยู่ใน G-Wallet เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยโครงการ เราชนะ ที่ท่านจะได้รับสิทธิ์ ท่านจะซื้อสินค้าจากร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการ อย่างร้านค้าธงฟ้าประชารัฐ ร้านค้ารายย่อยที่เข้าร่วมมาตรการคนละครึ่ง นอกจากนี้นะครับ รัฐบาลยังเพิ่มเติมให้สามารถใช้จ่ายกับภาคบริการ การขนส่งสาธารณะ และขนส่งมวลชน กรุงเทพ รวมถึงขนส่งส่วนบุคคล ประกอบไปด้วย ขสมก รถร่วม รถไฟฟ้า BTS หรือรถไฟฟ้าใต้ดิน MRT รถไฟ รถแท็กซี่ รถตุ๊กๆ รถวินมอเตอร์ไซค์ เรือ ซึ่งทั้งนี้การใช้สิทธิ์เราชนะก็สามารถใช้วงเงินสะสมได้ไม่จำเป็นต้องใช้ทีเดียว และจะต้องใช้วงเงินให้หมดภายในวันที่ 31 พฤษภาคม 2564 ซึ่งหากหมดเขตโครงการเราชนะ แล้ว ใช้เงินไม่ครบ 7,000 บาท จะถูกตัดสิทธิ์ส่วนที่เหลือทันที หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมต่อท่านผู้ฟังนะครับ ขอให้ติดตามทางช่อง YouTube HR Channel กันต่อด้วยนะครับ กดติดตามตัวอักษรสีแดงมุมขวาล่างได้เลยนะครับ หากชื่นชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ ส่งต่อได้เลยเช่นกันนะครับ ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณสำหรับท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังที่ติดตามผ่านทางช่อง YouTube HR Channel กันอย่างต่อเนื่องกันเลยนะครับ หากท่านชื่นชอบคลิป ข่าวสารสาระน่ารู้ทางช่อง YouTube HR Channel อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ พบกับข่าวสารสาระน่ารู้ทางช่อง YouTube HR Channel กันอีกรอบอีกครั้งกันนะครับ